รีวิวบอร์ดแอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดแอร์ชาร์ปนะครับชาร์ป ตัว fixed speed ธรรมดานะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นบอร์ดยาวเนาะ ก็จะมี บางรุ่นก็จะเป็นบอร์ดสั้นนะครับ อันนี้บอร์ดก็จะยาวนิดนึง น่าจะ แอร์น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับ อาจจะสัก 24,000 หรือ 18,000 BTU ได้นะครับ อันนี้อาการเราตรวจเช็คไปเบื้องต้นแล้วนะครับ อาการเบื้องต้นก็คือมอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นไม่ทำงานเนาะ ทีนี้เราตรวจไปเบื้องต้นก็คือตัว ไฟเลี้ยงในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ภายใน ตัว IC ไฟไม่จ่ายออกไปนะครับ ไฟเลี้ยงไม่ออกนะครับ ไม่ออกไปเลี้ยงมอเตอร์ วงจร ภายในมอเตอร์นะครับก็เกิดจากตัว IC นี้นะครับ IC ที่เป็น regulate 7815 นะครับ ตัวไฟเลี้ยงมอเตอร์นี่ มอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ที่เรียกมอเตอร์ DC นะครับ ก็จะมีแผงวงจรอินเวอร์เตอร์อยู่ภายในตัวมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ 5 เส้นนะครับ ก็จะสร้างไฟ คู่นี้เนาะคู่นี้ก็จะเป็นไฟ DC เข้าไป ในส่วนของนู่นนะครับ ไปแปลงให้เป็น AC แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปสู่ขดลวดมอเตอร์3เฟสด้วยกันเนาะแต่ว่าก็จะต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงอีก3เส้นก็จะมีเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็อาจจะใช้สีไม่เหมือนกันเนาะ ลำดับสีก็อาจจะไม่เหมือนกัน ก็อาจจะมีวงจรมาให้ภาย ข้างๆตัวมอเตอร์นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็จะมีวงจรมาให้ เนาะว่าสีไหนเป็นสีอะไร มีไฟเลี้ยง ไฟ speed ไฟ speed มอเตอร์ แล้วก็ตัว สัญญาณที่จะย้อนกลับมาสู่บอร์ดนะครับ เป็น สัญญาณป้อนกลับเนาะ เพื่อเช็คว่ามอเตอร์หมุนหรือไม่หมุนนะครับ ทีนี้ไฟเลี้ยงมันก็ต้องใช้ไฟเลี้ยง 15 โวลต์นะครับ ก็ต้องใช้ IC ตัวนี้ครับ 7815 นะครับ ตำแหน่งมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ทีนี้เราถอดไปแล้วนะครับ มันไม่ทำงานเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ให้เลยเนาะ ประมาณนี้ครับ เวลาวัดก็เปิด นี่เปิดอย่างนี้ได้เนาะ เปิดสวิตช์นะครับ อ้าวไม่ติดแล้ว เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็มาวัดไฟ300นะครับ แล้วก็เอาเทียบสายสีดำนะครับ เทียบกับ ตัวสายสีขาวนะฮะอันนี้สัญญาณไฟเลี้ยงจะเป็นสีขาวเนาะ ดำเทียบกับขาวได้ออกมาเป็น ไฟเลี้ยงนะครับ ว่าใช้กี่โวลต์นะครับ blue เป็น FG เนาะตัวสีเหลืองเป็น สาย speed นะครับ สายพัดลมสายความเร็วมอเตอร์นะครับ เทียบดูว่าไฟ 15 โวลต์ออกหรือเปล่าเนาะ ก็ประมาณนั้นก็พอเป็นแนวทางได้
โอ้เออระเหยอะไรของนายฮะคิเสะ ถ้ามันไม่ทันเวลานายก็ทำได้แค่นั้น
เห็นว่ามอเตอร์ไม่หมุนเนาะ
ฉันไม่ได้ใจ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ดูก่อนนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
ที่ เฉยๆแล้วรอให้นาย เตรียมการทุกอย่างจน
ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ IC ไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ7815นะครับ
การเคลื่อนไหวยัง
นี่
แม้แต่ความเร็วก็เท่าคุณอาโอมิเนะงั้นเหรอ
เดี๋ยว อยู่ตำแหน่งนี้เนาะ เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่าใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนาะ ปกติมันก็ต้องมีไฟเลี้ยง
สี่ครั้งเพราะเราพลาดเอง แต่ว่า นี่คือสิ่งที่คิเสะตั้งใจเอาไว้
เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์แล้ว
ไม่ใช่หรอก
ตัวนี้เป็นไฟสวิตช์ฉุกเฉินหน้าบอร์ดนะครับ
ถึงจะยอมรับว่ามันเป็นกลยุทธ์เพื่อ ใจฉัน
หน้าเครื่อง
แต่ใจจริงหมอนั่นไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้แน่
อ้าวไม่ติดแล้ว
แต่ก็ไม่นึก
เหมือนปลั๊กจะไม่แน่น
มันจะทำหน้าแบบนั้นใส่ แล้วอะไรของเธอเนี่ยซัสกิ
เนี่ยปลั
ทำไมทำหน้ากังวลแบบนั้น ทำหน้าตาแตกตื่นไปทำไม
๊กจะไม่ค่อยดีที่
ไม่ว่าจะใครหน้าไหน ก็ต้องเข้าใจผิดกันไปไว้
ติดไม่ติด เปิดแล้วสวิตช์ พัดลมหมุนได้แล้วนะครับ
คิดว่าแค่ 3-4 ครั้งแล้วฉันจะอ่อนแอให้การเล่น
แต่ว่าไอ้ตัว รีโมทรับสัญญาณตัวนี้ม
มากไปหน่อยไหมั
นจะเสียนิดนึง
แต่ว่า
ตัว
ฉันจะจับอารมณ์ที่สุดคือนายเนี่ย
LDR นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่เนาะ
ไม่ต้องมาทำเป็นถนอมน้ำใจฉันหน่อย
ไฟมันก็เลยไม่ติดเนาะ
ถ้ามีเวลาว่างขนาด
แต่ตัวพัดลมหมุนได้นะครับก็รอสัญญาณ
มาให้สุดชีวิตไปเลยสิ
หน้ารีเลย์ทำงานอีกทีหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาตั้งค่าเดิมไว้เท่าไหร่นะครับ มันจะ on รีเลย์หรือเปล่านะครับ ถ้าตั้งต่ำไว้กว่าตัวอุณหภูมิ
รสชาติมันจบแบบ
สิ่งแวดล้อมอุณหภูมิห้องก็โอเค อาจจะสตาร์ทได้สำหรับคอยล์ร้อนเนาะ สัญญาณต่างหน้ารีเลย์นะครับ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วสำหรับ ตัวพัดลมคอยเย็น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง จะสั่งคอยร้อนได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว รีเลย์ในการ สั่งงาน ในการ on นะครับ ก็คือจะมา on คล้ายๆกับเป็น สวิตช์เปิดให้กับจ่ายไฟไปยัง คอยร้อนอีกทีนะครับ ผ่านตัว terminal ตรงนี้เนาะ มันก็จะมีเสียงดัง แป๊กอยู่นะครับ เสียงดังก็จะชัดหน่อยนะ ก็อาจจะใช้เวลาสัก 2-3 นาทีได้นะครับ สำหรับในการป้องกันไม่ให้ตัว คอมเพรสเซอร์ ล็อกหรือว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักนะครับ เพราะว่าบางที แรงดันน้ำยามันยังไม่สมดุลหรือว่ายังไม่ balance แรงดันนะครับฝั่งที่เป็นทางด้านอัดน้ำยามันก็จะแรงดันสูงอยู่คอมเพรสเซอร์ก็อาจจะสตาร์ทไม่ได้เนาะ ก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์หรือ capacitor เสียหายได้ เราก็จะหน่วงเวลาไว้ประมาณ 3 นาทีได้สำหรับ ตัว แอร์ที่เป็น fixed speed ธรรมดานะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ 3 นาทีก็แรงดันมันก็จะ balance มากับทางฝั่งของ ทางด้านดูด แล้วนะครับ ก็อาจจะพอดีกัน 3 นาที แต่ว่าอันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ามีรีโมทก็ไปหาดูอีกทีว่า มัน ตั้งค่าการทำงานไว้ในส่วนของ ต่ำกว่า อากาศภายนอกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันไม่ยอม on หน้ารีเลย์เนาะประมาณนี้เลย พอเป็นแนวทางนะครับ เมื่อกี้มีเสียงแป๊กแล้วเนาะ ก็ลองวัดไฟตรงนี้ดูได้นะครับ ไฟ จ่ายไปยังสีอะไรนะสีดำนะครับ สีดำกับสีน้ำเงินนะครับ ว่าครบ220หรือเปล่านะครับสำหรับ หน้ารีเลย์ที่ on ไป เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ ดูวัดไฟเส้นจ่ายไปยังคอยร้อนนะครับตัวนี้เลย ดำน้ำเงินนะครับ มา223โวลต์นะครับ โอเค ก็ถือว่า on ไปยัง สายดำเส้นหน้ารีเลย์แล้ว โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวสัญญาณรับรีโมทก่อนนะครับ โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP GROUP 1 ใน youtube.com นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ NP Design and Electric นะครับ แล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน lazada.com นะครับ แล้วก็ NP Air Spare Part ใน shopee.com นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ